สวัสดีค่ะ มาเช็คดวงกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันศุกร์ค่ะคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์เดินทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวก และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์มีไพ่อยู่สามกอง กองที่หนึ่งใช้เป็นไพ่พยากรณ์ทั่วๆไป กองที่สองเป็นไพ่แนะนำ แล้วก็กองที่สามเป็นเลขนำโชคค่ะ อาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ แล้วก็สุขภาพนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ จะดีหรือไม่ดี หรือว่ามีอะไรควรระมัดระวังบ้างนะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ทั่วๆไป ก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่งอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ มาดูการงานกันก่อนค่ะ พลังงานใบแรกนะคะ หกเหรียญค่ะ Six of Pentacles Wheel of Fortune Nine of Wands แล้วก็ The High Priestess ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายน พลังงานใบแรกที่อาจารย์เห็นนะคะ จากหน้าไพ่ยิปซี ก็คือหกเหรียญ หกเหรียญเป็นการดูแล เป็นการช่วยเหลือนะคะ ท่านนะคะ ท่านอาจจะต้องมีโอกาสหรือว่า มีความจำเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ต้องได้ไปช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องการงานนะคะ อาจจะเป็นการค้ำประกันไหม ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือประคับประคองให้งานเขาผ่านไปได้นะคะ เป็นการดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หรือถ้ามองในแง่กลับกันนะคะ ถ้าหากว่าท่านเจอปัญหาเจอเรื่องไม่สบายอกไม่สบายใจ หกเหรียญก็ยังมีคนคอยประคับประคอง มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ เหมือนกับว่าท่านไม่ได้อยู่โลกนี้คนเดียว ท่านไม่ได้สู้เพียงคนเดียว ไม่ได้สู้เพียงลำพังนะคะ ท่านยังมีคนดูแล มีคนช่วยเหลือ เพราะว่าหกเหรียญนี้เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นเหมือนเศรษฐีให้ทาน เป็นเหมือนคนใจบุญนะคะ ถ้ามองอีกแง่หนึ่งก็คือว่า เราอาจจะเคยทำบุญทำทานมาเยอะ อาจจะเคยดูแลคนอื่นมาเยอะ ให้ความช่วยเหลือคนอื่นมาเยอะ เมื่อถึงช่วงถึงเวลาที่เราตกอับ ถึงเวลาที่เราเดือดร้อน ก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หรือนะคะเราเดินไปหาใครเวลาเราตกอับ เราไม่มีทางไปนะคะ ก็ยังมีคนดูแลอยู่ดีค่ะ ถือว่าไพ่ใบแรกถ้ามองทางด้านการงานนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ ท่านนะคะ ถ้าท่านมีปัญหางานของท่านจะผ่านไปได้ด้วยการดูแลช่วยเหลือของทุกๆคนนะคะ และนอกจากนี้ท่านก็ยังต้องไปช่วยเหลือคนอื่นดูแลคนอื่นด้วย เพื่อให้ปัญหาของคนอื่นผ่านไป ใบที่สองเป็น Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นเหมือนกงล้อชีวิตหรือกงล้อสมบัตินะคะ ไพ่ใบนี้ถ้ามองในแง่ดีก็คือในช่วงนี้การงานท่านขยับขยาย ขยับขยายใหญ่ขึ้น มีความเจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้า มีการพัฒนา เหมือนกงล้อที่หมุนขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ไพ่ใบนี้นะคะ ก็เตือนอีกแง่หนึ่งว่าอย่าได้หลงระเริงนะคะ คนเรามีขึ้น มีลง มีตกนะคะ ถ้าหากว่าช่วงนี้นะคะ ท่านกำลังเจริญรุ่งเรือง ท่านจะต้องมีการวางแผนดีๆ มีกลยุทธ์นะคะ ดูว่าระยะสั้น ระยะยาว โครงการสั้น โครงการยาว ถ้านะคะ ถ้าหากว่าโครงการนั้นเป็นโครงการระยะยาว ท่านต้องดูต่อไปว่า ท่านจะเจอปัญหาเจออุปสรรคไหม ถ้าเราขยายมากเกินไปนะคะ มันก็เหมือนกับลูกโป่งใช่ไหมคะ เป่า เป่าจนมันพองแล้วมันก็มีโอกาสแตก หรือถ้ามองในแง่ธุรกิจก็คือมันมีโอกาสเจ๊ง มีโอกาสล้มนะคะ ต้องวางแผนดีๆ ดูโครงการดูธุรกิจดูการตลาดหลายๆอย่างให้รอบคอบ แม้ว่าช่วงนี้ท่านจะเจริญ ท่านจะ เห็นผลว่าท่านมีโอกาสที่จะได้แหละนะคะ เห็นผลของความรุ่งเรือง เห็นผลของความสำเร็จ แต่ว่าต้อง ต้องวางแผนนะคะ ต้องคิดให้รอบคอบ ส่วนท่านที่ทำงานกินเงินเดือนนะคะ รับราชการช่วงนี้ก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอะไร ก็ยังไปแบบเรื่อยๆนะคะ เคยอยู่แบบไหนก็จะอยู่แบบนั้น ถ้าจะให้แบบสูงสุดเลยก็คงไม่ใช่ ต่ำสุดเลยก็ไม่ใช่ ก็ไปแบบกลางๆ ไปเหมือนกับว่ามีคนดูแล มีเพื่อน มี พี่มีน้อง เป็นการทำงานแบบความสุขใจมากกว่าที่จะเห็นเงินว่าเป็น เป็นก้อนใหญ่ๆ ก้อนโตๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่มีความสุขกับการทำงานค่ะ ใบต่อมาเป็นเก้าไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้านี้ก็จะหนักหน่อยนะ เพราะว่าเก้าไม้เท้านี่อาจจะมีบางท่านที่นะคะ ที่ต้องรับผิดชอบงานที่ท่านทำเหมือนกับว่ารับผิดชอบอยู่คนเดียว ทั้งทั้งที่ตำแหน่งนี้หน่วยงานนี้ตรงนี้นะคะ มันไม่ใช่หน้าที่ท่านคนเดียว มีหลายๆคนที่ต้องรับผิดชอบ มีหลายๆคนที่ต้องดูแล แต่ท่านกลับหนักอยู่คนเดียว ท่านบางครั้งท่านรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อนะคะ แต่ว่าท่านวางไหม ท่านปล่อยไหม ท่านไม่ปล่อย ท่านไม่วาง เพราะว่าความรับผิดชอบเหมือนหน้าไพ่นะคะ นี่เขายังกอดหลักกอดไม้ตรงนี้ ก็คือเหนื่อยแค่ไหนก็ยังกอดยังยึด ก็คือจะต้องให้มันสำเร็จ จะต้องให้เป็นไปตามที่ มุ่งหวังเป็นไปตามที่วางแผนไว้เนี่ยนะคะก็คือความรับผิดชอบค่ะถ้าเป็นงานธุรกิจส่วนตัวก็คือรับผิดชอบในงานของตัวเองรับผิดชอบกับธุรกิจของตัวเองนะคะแม้ว่าจะเหนื่อยแทบสายตัวจะขาดแหละนะคะก็คือยังไงก็จะไม่ยอมแพ้ยังไงก็จะต้องก้าวต่อไปให้ได้ค่ะ ก็ดีเหมือนกันนะคะอาจารย์เชื่อมั่นเสมอว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะอาจจะช้าจะเร็วแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราล้มเราท้อถ้าเรายังก้าวต่อไปเรายังฟันฝ่าต่อไปเราก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราคิดว่าไม่ไหวแล้วเราก็หยุดเลยมันก็จะหยุดอยู่ตรงนั้นนะคะก็ให้เหมือนหน้าไพ่นะคะรับผิดชอบแล้วก็ยึดมั่นแล้วก็สู้ต่อไปค่ะ ใบสุดท้ายนะคะเป็น High Priestess นะคะราชินีพระจันทร์ค่ะราชินีพระจันทร์นะคะก็จะเป็นลักษณะของความอ่อนไหวนะคะถ้าเป็นงานนะคะช่วงนี้ก็คงต้องเป็นงานบางครั้งงานที่ต้องใช้อารมณ์ใช้ความคิดใช้ความรู้สึกนะคะอาจจะเป็นงานที่ต้องดูแลคนอื่นไหมคะช่วยเหลือคนอื่นไหม ก็คืออย่างงาน พยาบาลอย่างนี้งานเสริมสวยงานที่เป็นงานบริการนะคะเราต้องเอาใจไปก่อนนะคะใจเราต้องไปก่อนใจเราต้องบริการถ้าใจเราไม่บริการใจเราไม่ดูแลงานนั้นก็ไม่ประสบผลสำเร็จและอีกอย่างนะคะราชินีพระจันทร์ถ้ามองในแง่การงานนะคะท่านนะคะท่านอาจจะมีคนช่วยเหลือมีคนดูแลเยอะนะคะเพราะว่าราชินีพระจันทร์นี้จะเป็นคนอ่อนหวานเป็นคนน่ารัก คือพูดกับใครคนนั้นคือคนที่เขามาคุยด้วยเนี่ยเขาจะสบายใจก่อนที่คำพูดจะออกจากปากของท่านอาจารย์ดูจากหน้าไพ่นะคะท่านคิดแล้วคิดอีกคำพูดของท่านจะไม่ทำให้ใครสะเทือนใจนะคะท่านก็เลยกลายเป็นที่รักของคนอื่นและเวลามีปัญหาคนอื่นก็จะช่วยเหลือท่านนอกจากนี้นะคะ High Priestess นะคะหรือราชินีพระจันทร์ท่านอาจจะรับฟังเรื่องราวของคนอื่นมากเกินไปก็ได้นะคะเหมือนกับคนอื่นเขาเห็นท่านเป็นที่ปรึกษาเขาก็จะมีเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาพูดให้ฟังนะคะคนนั้นก็มีปัญหาคนนี้ก็มีปัญหางานของท่านก็อาจจะเครียดเครียดเพราะคนอื่นนะคะแต่ท่านสู้ไหมท่านรับฟังเขาไหมท่านก็ยังรับฟังอยู่ดีแม้ว่าท่านจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามเพราะว่าหน้าไพ่นะคะราชินีพระจันทร์ก็คือการที่ท่านจะต้องรับคำปรึกษานะคะให้คำปรึกษาคนอื่นนะคะช่วยเหลือคนอื่นดูแลคนอื่นแต่ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีอย่างนะคะว่าเป็นไพ่ที่บอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มีปัญหามีอุปสรรคก็จะมีคนช่วยเหลือมีคนคอยดึงมีคนคอยประคับประคองค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านการเงินนะคะ ใบแรกนะคะหนึ่งดาบค่ะ Eight of Swords ใบที่สอง Two of Cups ใบที่สามนะคะ Eight of Pentacles ใบที่สี่นะคะ Ten of Swords ใบแรกหนึ่งดาบค่ะหนึ่งดาบถ้ามองในแง่การเงินนะคะก็เหมือนกับว่า มีแต่ว่าเงินนะมันมีรายจ่ายเยอะนะคะหนึ่งดาบคือการเริ่มต้น การเริ่มต้นที่ยุ่งยากลำบากนะคะเหมือนกับว่าเราจะเอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปทำอะไรก็ตามมันยากไปหมดมันยุ่งไปหมดนะคะกู้หนี้ยืมสินยื่นธนาคารไปเนี่ยก็ยังรออยู่ยังไม่ได้ตามเป้ายังไม่ได้ตามที่ท่านต้องการนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งดาบขึ้นมาถ้ามองทางด้านการเงินนะคะให้ระมัดระวังในการใช้จ่ายนะคะเงินมีโอกาสที่จะออกมือท่านเยอะมากนะคะหนึ่งดาบเพราะว่าช่วงนี้นะตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ท่านอาจจะมีแผนมีโครงการที่จะต้องใช้เงินแล้วก็เป็นเงินที่จะต้องใช้เยอะด้วยในการลงทุนนะคะก็ ยั้งยั้งมือไว้ก่อนหรือว่าจะเอาเงินไปทำอะไรก็เบาๆมือไว้ก่อนค่ะ ใบต่อไปขึ้นสองถ้วยนะคะสองถ้วยนี้ก็ถ้ามองการเงินก็ยังดีนะคะอาจจะมีคู่ดีเป็นคู่สามีภรรยาเป็นคู่ชีวิตหรือว่าเป็นคู่ที่เคยดูแลกันมาเป็นเพื่อนที่เคยดูแลกันมามีปัญหาการเงินก็จะดูแลกันช่วยเหลือกันนะคะ ใบต่อไปค่ะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญนี้ท่านอาจจะได้โชคได้ลาภนะคะหรืออาจจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือมีคนคอยประคับประคองหนึ่งเหรียญแต่ว่าเหรียญเดียวนะคะมันก็ยังน้อยไปสำหรับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในยุคนี้ในช่วงนี้นะคะก็ต้องประหยัดมีสติในการ จับจ่ายใช้สอยสุดท้ายเป็นสิบดาบค่ะสิบดาบนี้ถือว่าหนักนะคะสำหรับการเงินค่ะคือดาบเนี่ยสิบดาบจากหน้าไพ่ใบนี้นะคะจะแตกต่างจากไพ่ชุดอื่นๆก็คือดาบยังไม่แทงท่านนะคะแต่มันเหมือนกับว่ามันจะลงแล้วนะคะท่านเหนื่อยเหมือนกับตายทั้งเป็นอ่ะถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะรอว่าเมื่อไหร่ดาบหรือว่าปัญหามันจะลงมาทับถมจะไหวไหมจะสู้ไหมแต่ก็ยังเหมือนกับว่ามีวางน้อยๆตัวนี้คอยยืนดูก็คือคอยมีคนที่จะดึงท่านออกจากจุดนี้ดึงท่านออกจากปัญหาตรงนี้นะคะถ้าสมมติว่าท่านมีคดีความมีเรื่องมีราวที่ท่านต้องใช้เงินก้อนใหญ่นะคะ ท่านก็จะมีคนดูแลนะคะหรือว่าท่านต้องอประสบปัญหาสุขภาพหนักที่ท่านต้องใช้เงินก็ยังมีคนคอยจะช่วยเหลือท่านอยู่นะคะโดยรวมแล้วท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนนี้การเงินของท่านนะคะมีคนดูแลมีคนช่วยเหลือก็จริงนะคะแต่ว่าท่านมีโอกาสที่จะใช้เงินก้อนใหญ่ก็ให้มีสตินะคะให้ระมัดระวังในการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าท่านไหนที่มีเรื่องมีราวในช่วงนี้นะคะจำเป็นต้องใช้เงินก้อนก็ยังมีคนดูแลอยู่นะคะก็ให้ตั้งสตินะคะนั่งนิ่งๆนึกดูว่ายังมีใครที่พอจะยื่นมือเข้ามาหาเราเรายังมีใครที่จะพอให้ความช่วยเหลือได้นะคะถ้าเกิดว่าเราล้มนะคะเพราะว่าไพ่นี้ก็จะต่อเนื่องมาจากเดือนก่อนๆด้วยใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าการเงินเราล้มแล้วนะคะเราไม่ไหวแล้วท่านก็ลองนั่งดูนะคะนั่งนิ่งๆดูว่า มีใครบ้างนะคะที่เคยดูแลที่เราเคยช่วยเหลือที่เราเคยดูแลลองไปพูดไปคุยดูนะคะเพราะจากหน้าไพ่นี้ยังเหมือนกับว่ามีคนคอยห่วงใยมีคนคอยที่จะช่วยเหลือค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านความรักนะคะคนโสดค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจน คนโสดใบแรกนะคะ King of Wands ใบที่สอง Page of Wands ถือว่าดีนะคะคนโสดเนี่ยขึ้นราชาไม้เท้ากับเด็กถือไม้เท้าค่ะเป็นความรักที่เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะไม้เท้าคือการงานการเรียนนะคะท่านอาจจะเจอกันทางหน้าที่การงานหรือว่าอาจจะเจอกันในสถานที่ศึกษาก็ได้นะคะระดับมหาวิทยาลัยนะคะหรือว่าอาชีวะโตแล้วพอที่จะดูแลตัวเองได้ดูแลจิตใจตัวเองได้เนี่ยก็เกิดการพูดการคุยกันเป็นความรักการเริ่มต้นที่ดีเป็นความผูกพันที่ดีเพราะไพ่สองใบนี้อาจารย์ถือว่าเป็นไพ่ดีไม่มีไพ่เสียนะคะแต่ก็ให้ระมัดระวังตรงที่ว่านะคะเด็กถือไม้เท้าความแน่นอนก็ยังไม่มีอาจจะมีการเดินจากกันไปในบางช่วงบางห่วงนะคะคบคบกันไปแล้วนะคะพอเรียนจบแล้วก็ต่างฝ่ายต่างหันหลังให้กันหรือว่าทำงานที่เดียวกันพอย้ายที่ทำงานก็อาจจะจบกันไปก็ได้นะคะนี่สำหรับคนโสดนะมีคนเข้ามาแต่อนาคตอาจจะต้องเดินจากกันค่ะ ต่อไปสำหรับคนมีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะใบแรกค่ะ Knight of Pentacles ใบที่สอง Page of Swords คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะใบแรกค่ะอัศวินเหรียญอัศวินเหรียญถ้ามองความรักนะคะก็เป็นรักของหนุ่มสาวรักของการเริ่มต้นรักที่จะต้องเดินหน้าไปอีกไกลนะคะยังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวแล้วก็ใบต่อมาเป็นเด็กถือดาบเด็กถือดาบก็ให้ระวังอารมณ์นะคะเพราะเด็กถือดาบนี้จะมีความทิฏฐิมานะสูงแล้วก็ยังเป็นคู่กันกับอัศวินด้วยก็คือเหมือนกับวัยกำลังร้อนพอๆกันเพราะฉะนั้นทั้งสองคู่นะคะไม่ใช่นะคะท่านทั้งสองนะคะจะต้องระมัดระวังอารมณ์นะคะพยายาม ระงับความโกรธถ้าโกรธกันหรือว่าไม่พอใจก็นิ่งซะนะคะใจเย็นใจดีถึงมาคุยกันอีกอย่างนะคะ เด็กถือดาบนี้นะคะท่านอาจจะเจอคู่ที่เขารักเพื่อนนะคะเวลามีปัญหาเวลามีอะไรเนี่ยเขาจะไปหาเพื่อนหรือไม่ก็เหมือนกับว่าท่านต้องไปนั่งรอนั่งเฝ้านานเวลาเขาอยู่ในวงเขาอยู่กับเพื่อนท่านอาจจะรู้สึกเบื่อรู้สึกท้อรู้สึกไม่ไหวแล้วอย่างนี้ก็ได้แต่โดยรวมนะคะนี่เขาจะรักเพื่อนมากรักแบบไหนก็ตามแต่ท่านก็คือหัวใจของเขานะคะเขาก็ยังรักท่านอยู่ดีค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนค่ะใบแรกนะคะ Temperance การเปลี่ยนแปลงนะคะใบที่สอง Two of Pentacles สองเหรียญค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ ถ้าขึ้น Temperance Temperance นี้เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนกับชีวิตของท่านเริ่มมีปัญหาดวงไฟเกิดขึ้นความร้อนในครอบครัวความร้อนในชีวิตรักเริ่มมีแล้วนะคะ ประทุขึ้นแล้วนะคะ อาจจะเป็นความร้อนที่เก็บสะสมมานานนะคะ อารมณ์ที่เก็บมานาน สิ่งต่างๆที่เก็บมานานในช่วงนี้ปะทุขึ้นมา ต้องการเปลี่ยนแปลง ต้องการย้าย ต้องการหนี ต้องการเลิกนะคะ ใบต่อมาเป็นสองเหรียญ สองเหรียญนี้เกิดการลังเลใจจะไปหรือไม่ไปแต่ว่าถ้าไม่ไปก็พายุที่โหมกระหน่ำมาปัญหาที่มันมามันหนักอกหนักใจมากนะคะ ตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้จะเอาแบบไหนอย่างไร อาจารย์ขอจับไพ่เพิ่มนะคะ จับไพ่เพิ่มได้หนึ่งถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ ถ้าท่านนะคะ ท่านพยายามคิดถึงความรักความผูกพันที่มีให้กัน หรือคิดถึงความรับผิดชอบที่มีร่วมกันอะไรก็ตามที่ท่านทำร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติหนี้สินเงินทองต่างๆ ลูกหลานบริวารที่ท่านเคยทำร่วมกัน เอาตรงนั้นเป็นหลักยึดแล้วท่านจะผ่านปัญหาอุปสรรคได้ก็คือหนึ่งถ้วยค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูในเรื่องโชคลาภนะคะ โชคลาภขึ้น Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ เด็กถือถ้วยแม้ว่าจะไม่ใช่ไพ่โชคไพ่ลาภโดยตรงนะคะ แต่ก็เป็นไพ่ดีๆ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ แต่อย่าเสี่ยงเยอะนะคะ เพราะว่ายังไงก็ยังเป็นไพ่เด็กๆ หรือไม่มองอีกแง่หนึ่งนะคะ เด็กๆอาจจะให้โชคกับท่าน ลูกหลานอาจจะให้โชคกับท่าน คนที่มีอายุน้อยกว่าอาจจะให้โชคกับท่านก็ได้ค่ะ ต่อไปในเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพขึ้น หนึ่งไม้เท้านะคะ Eight of Wands หนึ่งไม้เท้าถ้ามองในด้านสุขภาพก็ถือว่าแข็งแรงดีนะคะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บที่มันหนักไม่ถึงขั้นว่าต้องผ่าตัดใหญ่นะคะ หรือไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเจ็บป่วยนอนล้มหมอนนอนเสื่อนี้ยังไม่ใช่นะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ก็ยังถือว่าเป็นดวงดีทางด้านสุขภาพนะคะ โชคลาภก็มีบ้างแต่ไม่เยอะนะคะ ต่อไปอาจารย์จะดูไพ่แนะนำค่ะ ไพ่แนะนำจะแนะนำท่านที่เกิดวันศุกร์ว่าอย่างไรบ้าง ไพ่แนะนำสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่จะแนะนำท่านดังต่อไปนี้ค่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ envy นะคะ envy นี้ก็คือพลังงานของความอิจฉานะคะ ถ้าช่วงนี้นะ ถ้ามีอารมณ์โกรธ อารมณ์หึงหวงนะคะ เอ่อ ทั้งหึงทั้งหวงอยู่ด้วยกันก็ลองคิดสิว่าหึงเพราะอะไร หวงเพราะอะไรนะคะ เหตุคืออะไร เท็จจริงแบบไหนอย่างไร หรือว่าเราคิดไปเอง หรือว่ามันเกิดขึ้นจริงนะคะ ก็ให้มีสติยับยั้งอารมณ์นะคะ หรือถ้าท่านอิจฉาริษยาใครอยู่ ท่านก็ไม่ต้องเปรียบเทียบว่าเขาดีกว่าเรา เขาเหนือกว่าเรานะคะ ให้ชื่นชมกับตัวเองไพ่จะแนะนำแบบนี้ ให้ให้คิดเสมอว่าเรานี้ดีที่สุดแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีตอนนี้คือความสุขใจของเรา คือความพร้อมของเรา ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ ไม่ต้องไปอิจฉาใคร แล้วก็ถ้ามีความหึงความหวง ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ ก็ให้คิดพิจารณาดีๆว่าต้นเหตุสาเหตุคืออะไรค่ะ ใบต่อไปนะคะ Goddess of the Moon นะคะ เทพธิดาแห่งดวงจันทร์ค่ะ ดวงจันทร์นี้ให้ความสว่างสดใส ดวงจันทร์เป็นแสงที่ละมุนละไม ดวงจันทร์เป็นความเย็นนะคะ ไพ่ก็จะแนะนำว่านะคะ ให้ท่านมีจิตใจเยือกเย็นนะคะ ให้ท่านมีความสงบ ให้ท่านมีความสุข แสงสว่างเหมือนกับดวงจันทร์แผ่ไปตรงไหนนะคะ ส่องแสงไปตรงไหนคนก็มีความสุขแสงจันทร์นี่เป็นแสงที่ละอ่อนนะคะ แสงอ่อนๆ บางๆ เบาๆ แต่ว่าเวลาดวงจันทร์ขึ้น ดวงอาทิตย์ที่ร้อนแรงก็ยังหลบแสงให้เหมือนกัน ใช่ไหมคะ ก็พยายามใช้ความดีหรือว่าความเย็นนะคะ ความนุ่มนวลชนะความร้อน ชนะความโกรธ ชนะทุกอย่าง แล้วท่านจะสมหวังค่ะ ใบต่อไปนะคะ strategy นะคะเป็นไพ่ของกลยุทธ์นะคะ กลยุทธ์นี้ไพ่จะแนะนำว่าให้ท่านวางแผนชีวิตด้วยนะคะ ทั้งระยะสั้นระยะยาว จากหน้าไพ่จะมีปากกาขนไก่ มีเข็มทิศ มีหนังสือนะคะ ก็ลองให้วางแผนเขียนนะคะ วางแผนระยะสั้น ท่านจะทำอะไรนะคะ มีเป้าหมายแบบไหน ปัญหาอุปสรรคที่จะเจอคืออะไร แล้วถ้าจากระยะสั้น ถ้าจะขยายเป็นระยะยาวนี่จะเป็นแบบไหนนะคะ ไพ่บอกว่าท่านต้องมีการวางแผนมีเป้าหมายที่ดีแล้วท่านจะประสบผลสำเร็จค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ Fourth จักระนะคะ จักระที่สี่ค่ะ จักระที่สี่จากหน้าไพ่นะคะ พลังงานไหลมาสู่ดวงใจของท่าน แล้วดวงใจของท่านก็จะแผ่ออกไปนะคะ เหมือนกับไพ่จะบอกว่าถ้าท่านมีปัญหาหัวใจนะคะ ความรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักเพื่อน รักคนรัก รักครอบครัวหรืออะไรก็ตาม ปัญหานั้นกำลังจะผ่านไป แต่จะผ่านไปได้ด้วยอะไร ผ่านไปได้ด้วยความรักของท่านที่มาจากใจ รักที่บริสุทธิ์ของท่านนะคะ เมื่อท่านมีรักที่บริสุทธิ์แล้วนะคะ ท่านแผ่ไปให้กับเขาไปแล้วท่านจะได้รับสิ่งนั้นคืนมา ได้ความรักที่บริสุทธิ์กลับมาเหมือนกัน จากการที่ว่าหึงหวงกันมีปัญหากันก็จะเข้าใจกันได้นะคะ พยายามใช้ความเมตตานะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าเมตตาแล้วก็รักที่บริสุทธิ์จะชนะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูเลขนำโชคนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยนะคะเลขนำโชคสำหรับท่านมีเลขอะไรบ้าง จากหน้าไพ่ยิปซีนะคะเลขนำโชคของท่านใบแรกนะคะ The High Priestess ค่ะเลขสองใบต่อมานะคะ The Hangman เลขหนึ่งกับเลขสองแล้วสุดท้าย The Tower เลขหนึ่งกับเลขหกนะคะท่านที่เกิดวันศุกร์ตั้งแต่นะคะดวงของท่านคำพยากรณ์นี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะเลขนำโชคเลขดีๆสำหรับท่านที่จะนำโชคนำลาภมาให้ท่านนะคะมีเลขสอง เลขหนึ่งเลขสองเลขหนึ่งแล้วก็เลขหกค่ะเลขทั้งหมดที่อาจารย์พูดมาถือว่าเป็นเลขที่ดีเลขที่เหมาะกับท่านนะคะอาจจะนำโชคนำลาภมาให้ท่านหรือว่าทำให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านคิดในสิ่งที่ท่านเลือกก็ได้ถ้าท่านนำเลขเหล่านี้ไปใช้ประกอบในการพิจารณาค่ะ ก่อนที่จะจบการพยากรณ์นะคะอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ